สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะ8 โมงแล้วนะคะ วันนี้เราเดินมาไกลค่ะ เดินมาถึงเกาะเลยค่ะ อันนี้สะพานข้ามเกาะนะคะ จะเปิดเฉพาะหน้าร้อนนะคะ มีบ้านให้เช่าเป็นแคมปิ้งก็มีค่ะ เปิดให้เช่าเวลาหน้าหิมะเขาก็จะปิดนะคะ สะพานนี้เขาก็จะเอาออก ไม่ให้คนข้าม หน้าร้อนก็จะเปิดสะพานให้คนเดินเข้าไป บางคนก็ขับรถมาเที่ยวเขาก็จะมาพักตรงนี้นะคะ มาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้ ข้ามสะพาน วันนี้เราเดินไกลมากนะคะ เดินมาจากบ้าน ก็เป็นกิโล2 กิโลอยู่นะคะ ฝั่งโน้นสะพานค่ะ สะพานข้าม แต่ก็เดินไกลอยู่นะคะ จากสะพานมานี่ก็ไกลอยู่ ตอนนี้ก็เช้าๆออกมาเดินวันนี้ฝนปรอยๆค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้ ไม่เคยเดินมาถึงเกาะสักทีค่ะ แต่วันนี้ลองเดินมาดู ลองเดินมา สวยงามค่ะ ไม่ได้เข้าไป อันนี้เราไปคนเดียวเราไม่กล้าเข้าไป ไปแต่เช้าด้วย จริงๆน่าจะมาตอนสายๆแล้วก็มาเดินชมแม่น้ำกันนะคะ มาดูน้ำกันค่ะ น้ำจะเย็นไหมนี่ค่ะ มันก็จะมีสาหร่ายมีอะไรด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นสาหร่าย อันนี้เป็นโป๊ะอะไรไม่แน่ใจ สาหร่ายบ้านนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่า น้ำไม่เย็นเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะมีคน เด็กๆก็น่าจะมาเล่นน้ำอยู่นะคะ หน้าร้อน ไม่เห็นปลาเลยค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้ามาให้ดูนะคะ สะพานข้ามเกาะ เราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ อันนี้หญ้าอันนี้เขาเอาไปทำยาหม่องได้นะคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกหญ้าเอ็นยืด เอาไปทำเป็นยาหม่อง ทาแก้ เคล็ดขัดยอก รู้สึกว่าเขาจะเอาไปต้มนะคะ ไปต้มแล้วก็ มากรองอะไรสักอย่าง แต่เราไม่เคยทำค่ะ เห็นเขาทำกันอยู่ บรรยากาศก็จะเงียบเหงาค่ะ ไม่มีคนเลย ใบไม้ใบหญ้าก็เริ่มเหลือง หิมะเริ่มมาแล้วค่ะ หิมะก็น่าจะมาเดือนหน้านี้น่าจะมาละ เราก็เดินกลับบ้านกันนะคะ บรรยากาศยามเช้า อากาศดีค่ะ อากาศดีมาก ไม่มีใครเลยค่ะ มีแต่ยายมาเดินอยู่คนเดียว ส่วนมากเขาก็จะมาเดินกันช่วง 10 โมงหรือเที่ยงอะไรประมาณเนี้ย คนที่นี่เขาจะไม่ออกมาแต่เช้าๆ เนี่ยจ้ะต้นฮารอน ไม่มีลูกค่ะ ปีนี้ไม่มีลูก ต้นงามอยู่นะคะ แต่ปีหน้าเราจะมาแอบดูว่ามันจะมีลูกไหม แต่มีลูกก็ไม่น่าจะทันค่ะ เพราะว่าเขาก็เข้ามาเที่ยวกันบ่อยมาก ที่เราก็ไม่ได้เดินมา เนี่ยจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็น อะไรนะ เป็นแคมปิ้งค่ะ เป็นบ้าน เป็น บ้านเราเขาเรียกอะไร อ๋อ รีสอร์ทอะค่ะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกสตู ให้คนมาอยู่กัน ให้คนมาเช่า มีบ้านซาวน่าแล้วก็มีบ้านพัก แต่ไม่รู้คืนเท่าไหร่ เล็กๆนี่จะเป็นบ้านซาวน่านะคะ ข้างในนู้นก็จะเป็นบ้าน เป็นห้องใหญ่ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องซาวน่าปิ้งย่างได้ หน้าร้อนก็จะมีคนเข้ามาเที่ยวกันเขาก็จะ มาพักกันที่นี่นะคะ บางคนเขาก็อาจจะชอบพักที่โรงแรม เขาไม่ชอบแบบนี้ บางคนก็นั่นแหละค่ะ มีรถนอนเขาก็เอารถนอนมาจอด เดี๋ยวนะคะ ฮัลโหล โอ้ย ออกมาเดินกำลังอยู่นี่ ออกมาเดินกำลังอ่ะ เออ กูเบื่อไง